อะไรอ่ะ เราจอดได้ไหมอ่ะ คุณลุงเขาขายอะไรอ่ะ
จอดได้ไหม
ลุงขายอะไรอ่ะ
ลุงขายเลยครับ
ขายครับผม
ขายอะไรนะ
แต่ว่าหัวหน้าคนเอานี่ได้กินบางหันนี่ครับผม
อ๋อ
ขายตะกร้าหวาย
ขายตะกร้าไว้
ครับผม
เดี๋ยวลงไปนี่คุณลุงก่อน แป๊บนึง จะไปทำบุญพอดีไง
โอ้ยขอบคุณที่หลายครับหัวหน้าเด้อ
ลุงจะไปทำบุญพอดี ขายอะไรเท่าไหร่
อันละ280 บาทครับผมตัวใหญ่ ตัวนี้กันเงินมันเหลือจะไป400มาขาย350ครับ300ก็เอาไปแล้วเมื่อกี้นี่ละหน้านาเมื่อวานนี่นะเพิ่นเอา
อ๋อ แล้วลุงเดินมายังไงเนี่ย
คนก็ลงมาพัฒนาการพุ่นน่ะก็ได้ขายอยู่เซเว่นมองหันก็ได้3-4หน่วย
เออ
วันนี้ว่าสิมาเซเว่นตัวนี้ร่องเมืองคำๆน่ะนะก็ได้ขายอีก
จังหวัดไหนครับลุงจังหวัด
จังหวัดอุบลครับผม
อ๋อมาจากอุบล
<laughs> ครับผม
โอ
โอ้้ มีจังหน่วยอันนี้หน่วยเท่าไหร่
ตัวนี้มัน280ผมลดให้ไป250ครับผม ตัวนี้
แล้วลุงขาเจ็บด้วยอ่ะเอาขึ้นรถเลย
โหสุดยอดมาก
ลุงเอาขึ้นรถผมเลย
โอ้ยมันสิใส่ผิดรถหน่อยๆนึง
นี่ยังก่อ
มันสิใส่หลุมหมดเนี่ยนี่
ใส่ไปโหลดครับบีมา
อ้าว
เอาขึ้นปอร์เช่เลย
แล้วครับมาเชื่อไอ้ลาครับ
ผมเป็นยังครับมา เอาขึ้นรถนี้เนี่ย
โอ้ย
ยัดลงไปเลย
มันน่า
อุดหนุนลุงเลย
ใจหลายครับผมบาทคุณ แกที่ลงสุดท้ายแล้วว่าเลยขายเว้ยที่ผมเสียเวลาตัวคนใจคุณท่านก็ถือว่าเหมาไอ้ดาราบานนี่อ้าว
คิดเป็นบอลุงคิดตังเป็นบอเดี๋ยว
โอ้บ่คิดว่าเป็นเดี๋ยวครับเฮ็ดจังไดเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวนับไผ่เดี๋ยวนับไผ่ครับ
เดี๋ยวคนเด้อมาหาเดี๋ยวเอา
เหนื่อยบ่ครับ
มันก็เมื่อยธรรมดาคนหากินนี่นะครับคนทำมาหามันก็ต้องเมื่อยทำกันนะทำงานมันก็ต้องเมื่อย
ลุงซื้อไว้อย่างนี้
นี่คือโจทย์ครับผม
ซื้
คือโจทย์
อโจด
ครับผม
ลุงโจด
ครับผมจะลองเต่าผมหรอกตัวนี้ผมเป็นตะกร้องใบ
โอ
อื้
ย
ม
น่ารัก
เป็นตะกร้องใบจะเตรียมใบนะ
เอาเมิร์ดนี่เสียเอาไปแจกคนครับ
โอ้ยขอบพระคุณในหลายหลายเลยเตะผมก็เตะบดาส่งคนใจบุญคุณท่านมาถือมาเหมาให้ละบาท
โอ้ลุงสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
ผมขยันเป็นหัวโค้งเจ้าคุณนะผมก็ได้ขายอยู่เซเว่นหันมานั่งอยู่เซเว่นน่ะพี่แต่ที่หาหน่วยอยู่ละ
ขาเป็นอย่างลุงนี่
ตัดโอนมีดขอตัวครับโดนตัด
ตั้งแต่จะปีแล้ว
ตั้งแต่เขาเรียนอยู่ป.1ครับผม
อ๋อ
วัดคือผมยางกลับจากโรงเรียนเขาก็จะขาไก่นะเขาดึกมีดขอนั่นใส่ไก่ไก่มันเดินอยู่หนทาง มันเป็นถนนประปาหรอกแต่ก่อน เขาก็ยางมานับกันกับหลายคนนี่หรอกมันก็คือผมผู้เดียวนะที่ว่ากำเด่นของเขาน่ะนะ
อ๋อโดนมีดตั้งแต่ป.1
ครับผม ผมก็เขาโรงเรียนอยู่ป.1คุณน่ะละ
ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้อยมัน50กว่าอะไรล่ะ
ลุง50แล้ว
55 56ก็ได้
สู้ๆนะครับ
สู้ไปสู้กันละเอ้ย
สู้ไปสู้ไปอันนี้1 2 3 4ใบละเท่าไหร่อันนี้
เพื่อกันครับผมราคา
250
ครับผมสำคัญตัวนี้ครับผม
หวายอย่างดีเลยพี่เนี่ยหวายอย่างดีเลย
เรือนมูจะตัวนี้เท่าไหร่นะครับผม
โอ้ยนอน อันนี้เท่าไหร่ครับลุง
ตัวนี้มันใบเหลือแต่ใบ400นะล่ะ
โอเคเอาหมดแหละอ่ะ
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆ
อ่ะบีเอาขึ้นรถเลย
เดี๋ยวพอถือไปไหนลูก
บอกว่าไปยังค่ะบอกว่า
รถไม่เอา
โอ้ยมันดีใจหลายนี่ล่ะ โอ้ยดีใจหลายครับผม
เอาขึ้นรถ
เดี๋ยวน้องดิวไอ้เซลฟี่หน่อยไหมครับ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นับบ่ถึงหรอกลุง
มันคิดสักบาทนะผมก็บ่ฮู้จัก
ลุงปกติลุงขายหมดเนี่ยได้เท่าไหร่
ใบละ250นะครับผมคิดให้
250มีกี่ใบบีไปนับมีกี่ใบมาพี่มาสีได้ขับรถเลยขึ้นรถเลย
ผมว่าไปจอดบนทุกคนก็ได้ครับผมมันมองมันอันตรายผมว่ามันอยู่หัวโค้ง
เท่าไหร่
ผมดูแล
4 ใบ
ฮะ
10ดูแลอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ยขอบคุณนะครับผม
ลุงมานี่เร็ว มี14ใบเดี๋ยวผมหารให้
ครับผม
250คูณ14แล้วก็มีใบ400อีก2ใบ
ครับผม
14ใบเป็น 3,500 3,500บวก800เป็น 4,300
ครับผม มันอยู่กับตัวนี้ล่ะ
แม่
มันดีกว่าหัวคิดคนพุ่นนะตัวนี้
ครบเนาะลุง 4,300 3 4 5 6 7 8 9 10ให้ลุง10,000เด้อ
ครับผม เอ้ย
สู้ชีวิต ให้ลุงสู้ชีวิตสู้ชีวิต
โอ้ยอย่ามาใกล้ผมครับผมมันเหงามัน
ไม่เป็นไร บ่เป็นอย่าง
มันจะเหือน่ะนะครับ
ลุงอันนี้ผมให้กำลังใจเด้อเก็บเอาเก็บไว้
หลายหลายเด้อ
ครับ
ขอเจ้าอยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวท่านการสร้างของเจ้าให้รุ่งเรืองเข้ามาขาดเกินให้คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวเจ้าให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองเจ้าให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเจ้าแข็งแรงกิจการงานนี้ก็รุ่งเรืองครอบครัวเจ้าให้ห่างไกลจากโรคร้ายอันตรายทั้งปวงขอให้มีแต่สิ่งดีๆของมาสู่ชีวิตเจ้าหลายสาธุ
เก็บไว้ใส่เด้อลุงเก็บไว้ใส่
โอ้ยดีใจหลายครับผมเฮ้ยมันมีแต่เหียครับผม
ก่อนเนี่ย ว่าเป็นอย่างดิวกับมาผมกับมาจากความจนคือกัน
ครับผมโอ้ย
เก็บไว้
ดีใจหลาย
กลับจังใดนี่
ฮะ
ย่างกลับจังใด
บ่ยากหรอกครับผมเวลากลับผมก็นั่งรถกลับเอาเลย
ไปน้ำผมบ่
บ่บ่ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
เป็นกำลังใจเด้อลุง
ครับผม
ลุงน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยดีใจหลายหลายขอบคุณ
กุญแจ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ครับลุงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บ ครับเนี่ย
ที่ช่วยได้กินได้ยาก
ขอบคุณนะครับลุง คุณลุงสู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
โอ้ยดีใจหลายครับผม
คุณลุงสู้ชีวิตมากเลยครับเป็นกำลังใจนะลุง
ครับผมขอบคุณหลายๆเลย
ขวดน้ำครับ
มันเด้อ
เดี๋ยวผมเก็บให้
บ่ยากหรอกครับเดี๋ยวผมเก็บไปถิ่มก็ได้หรอก
เดี๋ยวผมเก็บให้
ครับผม
สู้ๆเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆหลายเด้อ
จับมือเนี่ย
โอ้ยมือมันก็โอ้ย
จับมือเนี่ย
ขอบคุณหลายๆเด้อหลายเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งการงานยังเกิดรุ่งเรืองได้ละ
ขอบคุณครับ
ไอ้คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองครอบครัวเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อหลายเอ้ยสาธุ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ดูมานานแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่ใช่วัดสายเสียงอะไรละบาด
ลุงเข้าบ้านเลยนะ
ครับผมกลับแล้วครับผม
เข้าบ้านเลยนะ โหดีใจได้แบบได้อุดหนุนลุงพอดีลุงขาเจ็บด้วยอ่ะ
สุดยอดเลย ขาเจ็บเดินลากมาตั้งไกลเนาะ
อันนี้นิติอยู่แถวนี้เหรอครับ
ไปพลาด
ไปผมกลับแล้วครับเด้อ
ครับลุงครับ
อยู่ดีมีแรงทุกคนเด้อล่ะมาถึงย่างขายกลับเป็นดีละ
ป่วยบ่นี่เจ็บป่วยบ่
มันก็ยังย่างดีอยู่เลยนะครับผม
แต่ลุงกลับได้นะ
ครับได้ครับผม
ว่าให้ผมไปส่งบ่
ว่าครับผม ว่าเลยเป็นหยังหรอกล่ะว่าก็นั่ง
เก็บดีๆเด้อตังน่ะ
ครับผมเอาไว้แล้วครับผม
เก็บดีๆ ไป
ไป
กลับได้แล้วครับ
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
ลุงน่ารักมาก
ไปย่างกลับก่อนเราวานนี่
ครับวันนี้ได้อุด
โอ้ยดีใจหลายครับขอบคุณหลายเลย
กลับแล้ว เอาใส่รถเลยเอาใส่ รถ บ๊ายบายกลับแล้วครับ